โฮ โฮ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  โฮ โฮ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  ฮิว โฮ โฮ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  ฮิว เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพ จัดขบวนได้ด้านหน้าเลยนะครับผมช่วงนี้ ให้การไปวางใจ เจอหน้า ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหน กันหนอแฟนนา ที่รักหรือไปงานนา บ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีพ่อใหญ่ไปนาคบ้านไหนพ่อเงาเฝ้างาน หรือว่าเวลาไม่ว่าง หรือเรื่องตุ้งตังไม่พอจะออกของขวัญ วันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัว อยู่ในเฮ้กันหนอแฟนนา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาชิงแย่งตัวแวะอยู่ที่รั้วริมทาง ฮึบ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  อยู่ไหน กันหนอแฟนนา ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปวางใจ เจอหน้าไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ เอาอยู่ไหนเฮ้ยกันหนอแฟนนา ที่รักหรือไปกันนา บ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีพ่อใหญ่ปล่อยนาคบ้านในปล่อยเงาเฝ้างาน หรือว่าเวลาไม่ว่า
เดี๋ยวนำ
หรือเรื่องตุ้งตังไม่พอจะออกของขวัญ
หน้ากองยาวนะครับนางรำนำหน้ากองยาวเดี๋ยวรอหน้าก่อนครับ
ขวัญตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหน กันหนอ แต่นา ที่รักเรื่องไม่อยากพูด หรือว่ามีเศรษฐีมาโม มาชิงแย่งตัวแวะอยู่ที่รั้ว ริมทาง โอ้ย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  เรียนเชิญเรียนเชิญนะฮะ ฮึบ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  วันนี้มีแต่คนสวยๆนะครับผม วันนี้โมทนาบุญกับพ่อนาคด้วยกันแล้วกันนะครับ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ง รังแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เพิ่นแล้วก็จริงนะน้องภายมองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็นะแทบคอกลมละหางตาจะคมและมันจะบาดใจชาย มีเอวให้สายเอววันนี้ ว่าบานอยู่ใสผู้ใดแล้วเขาเป็นคู่ซ้อนแม่ยามนอนมามีไพ่กอดพอแขนของอายสีซ้อนพอละไว้บ่มีไพ่มาครอง หอมหลายคือแม่มแก้มนางหอมตาก็สาวคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ถึงตามอง ให้รถแห่มาละเด้อพี่น้องเด้อ สวยก็จริงนะสาวขาวแล้วก็จริงนะน้องแม่มีทองจะให้เจ้าแต่ง รังแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เพิ่นแล้วก็จริงนะน้องให้มองแล้วก็มางามสมคิ้วจอดตะแคมคอกลมละหางตาจะคมแล้วมันจะบาดใจชายเฮ้ยอยากหัวบานอยู่ใสผู้ใดแล้วก็เป็นคู่ซ้อนแม่ยามนอนมามีไผกอด
ไปนั่งที่โต๊ะเลย เราร่วมกันรับประทานอาหารขอบคุณทุกท่านนะครับ ทางเจ้าภาพ ขอเชิญขอเรียนครับ
อินทิยาโนปโภชนาเมตตา ปุระติวราเมตตายาปปัตตา
ในย่ามเลย อ้าวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ถวายใช่ไหม
วันนี้ขอบคุณทีม